ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็สวัสดีแฟนๆชาว Facebook ทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องเฮตันไมโครซิ่งนะครับผม วันนี้จะพามาดูรถเกี่ยวนะครับผม ติดหล่มนะครับ ติดตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม โอเค let's go รถเกี่ยวเดินทางมาจากไสก่อนครับ
นครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับผม มาสองคันนะฮะ รถเกี่ยวคันหนึ่งกำลังมาดึงนะครับผม ตอนแรกว่าจะให้ผมมาดึง แต่เกี่ยวก็เลยเอารถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะฮะ มาดึงขึ้นนะครับผม ก็ยังถือว่าธรรมดานะครับ ดูจากคลิปคนอื่นนะครับ
ไม่ติดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ดูสภาพไปเลย ดูสภาพ
ดูสภาพนะครับ
พูดยังไงนะครับ แค่คนน้ำหนัก 60 นะครับ 60 นะครับ นี่ไม่ใช่เท่าไหร่ 60 ขึ้นไม่ได้แล้วครับ แมคโครอยู่ไหน เอานี่นะวะ
นี่นะครับผม ก็สงสารนะครับ <laughs> ก็สงสารเหมือนกันนะครับ รถรุ่นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องรถเกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับผม แต่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเขาจะดึงขึ้นยังไงนะครับ รถเขาแรงจะแรงแค่ไหนนะครับผม มาดูกันเลยครับผม แล้วรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งกำลังจะเดินทางมาครับ โทรหากันแป๊บเดียวนะครับ ผมเพิ่งมาดูไม่ถึง 20 นาทีนะ เขาก็ย้ายรถอีกคันขึ้นมาเลย ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เขาก็เดินทางขึ้นมากินหากินที่บ้านนะครับ สงสัยที่บ้านแกจะข้าวจะหมดแล้ว ก็เลยได้ขึ้นมาบ้านทางภาคอีสานนะครับ หรือแกมาทุกปีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพื่อให้เราไปรวด
สายบิ๊กว่าไงครับงานนี้ครับ
โอ้ ปวดหัวครับ ปวดหัว
จบแล้วครับ จะจุดเกมเลย เกมเลย วันนี้เกมเลย
หมดวิชาแล้ว
แต่ตั้งแต่ 2 โมงเช้าได้นี่
<laughs>
พี่
เครื่องอะไรวะ
ตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน
อีซูซูบ่นี่
4 โมงเย็น
ใช่อีซูซูไหมครับ
เครื่องอะไรเงี้ย
ไม่รู้นะครับ ต้องดูฝานะครับ อีซูซู 24 บ่ฮึ
109 ครับ
195 ติดเทอร์โบอีกเป็นเท่าไหร่
195 โบ
24 นั่นแหละ ประมาณนี้ เป็นไดมีฮอดปั๊มลมเนาะ ถอดขายซะปั๊มลมนี่แม่
เพิ่งมาแซวกันนะเรื่องนี้
กำลังมาครับผมอีกคันหนึ่งนะฮะ
เรื่องนี้อย่าเพิ่งแซว ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายช็อตดึงขึ้นให้ดูนะครับผม แต่ดินเป็นดินสมองนะครับ
อันนี้ช่องไหนนี่
ช่องควาด
ช่องคลอดอันนี้ช่องคลอดแล้ว
อยากขาว่าไงครับ อยากขาว่าไง
ดูเต็มๆแล้วครับ
ขนาด 30 กิโลนะครับ ยังขนาดนี้ แล้วเก็บตันใจขนาดไหนวะ
ยันเช้ายันเย็น ตั้งแต่เช้าแล้ว2 โมงเช้ายัน4 โมงเย็น
ครับผม
ช่องไหน
สองเฮียตอนแมคโครซิ่งครับ
เฮียตั้ม
เฮียตอนแมคโครซิ่ง
เฮียต้น
อื้อหือข้างหน้านี่จมลงไปเลย
ช่องไหนนี่ช่องไหนอันนี้ช่องไหนนี่
อย่าบอกนะว่าช่องควาด
ช่องอะไรนี่อันนี้ช่องยังนี่ช่องไหนนี่
ตรงนี้ตอนแมคโครซิ่งครับ
ฮะ
ยักษ์เขียวกำลังมาครับท่านผู้ชมลอยด้วยยักษ์เขียวนะฮะโอ้หมคันใหญ่เนาะรถเกี่ยวใหญ่ก็ได้ อยู่แต่ครับคันหน่อยหลายปากเกี่ยวมันยาวเลยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นรถใหญ่ขนาดใหญ่สุดหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หน้ากว้าง 3 เมตรกว่าไหม คิดว่าเอานะครับ ผมจะเป็นตากล้องเด้อ โซ่ครับเฮ้ยมาแนวสูบน้ำเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่มันต้องโคกไปน้ำนี่อีหลีเลยนี่พอได้ตัด
ว่าไงเนี่ยวันเป็นยังไงเนี่ย
ผมมีถุงจุ่มไว้ดิ
เอานะฮะ
ของไอ้เนี่ยว่าเห็นก่อห่างเนาะ
ว่างั้น รุ่นใหญ่สุดเลยบ่เฮียนี่ นี่เป็นรุ่นใหญ่สุดบ่ครับ
ไม่สุดหรอก สุดต้อง KM มันสามเกียร์นะ
มีใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมครับ โอ้
จากกันนะ
ผมนึกว่ามี คันนี้ใหญ่สุดแล้ว มีใหญ่กว่านี้นะครับท่านผู้ชม
ใหญ่สุด KM สตาร์บิ๊กอะ KM สตาร์บิ๊กอะ สามเกียร์นะ อุ้มเลยอะ
เขาเอิ้นอิหยังครับ
สตาร์บิ๊กอะ
สตาร์บิ๊กติครับ สตาร์บิ๊กจักตันครับ
ตัวนะครับ 8 ตัน
โอ้ อันรวมเข้าเลยครับ
เกี่ยวนี้นะ
ดึก โอ้ ตาย้าน ดูเอานะท่านผู้ชม ถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะฮะ ก็ฮ้องได้เนาะ มื้อละหลายไร่
เร็วอีกแล้ว
ไว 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 อยู่แต่กับคันน้อยหลายเนาะ มาเจอคันใหญ่เบิ่งเขากินเนี่ยหน่อยๆ นึงเนาะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเขาดึงกันนะฮะ เดี๋ยวเวลามันจะหลายนาทีนะครับผม ดินมันเหลวนะครับ เหมือนกับข้างล่างมันเป็นดินสมองนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาไปเกี่ยวหน้าที่จะดึงออกก่อนนะครับผม
ถึงแล้วนี่
ฮะ
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว กระเป๋า
ผมชอบไอ้ที่มันมีตัวปรับตัวฟางออกจากตูดนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละ แล้วก็จังหวะเลี้ยว มันเลี้ยวได้สองข้าง มันบิดตัวมันกับแมคโครได้ ถ้าเป็นพวกคูโบต้าหรือยันม่ามันจะบิดได้ทีละข้าง แล้วก็ปากเกี่ยวมันกว้าง ผมลืมนะครับ ผมลืม ผมเอาไม้ออกจากตอนะครับผม อยู่ไสพุ้นล่ะ เกือบเราเกี่ยวไปเนาะนี่ ตรงเนี้ยเบิ่งผิดตัวเนี่ย เอาแล้วครับ เคลียร์พื้นที่ เฮ้ย เคลียร์พื้นที่ที่จะดึงนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแกจะดึงด้านไหนนะ ไม่รู้ว่าจะดึงด้านหน้าหรือด้านหลังนะ ผมว่าน่าจะเอาข้างหน้านะครับ จะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ดินเหลวนะครับ ดินไม่แข็ง ไม่แข็งข้างหน้าเลยนะครับ มันใกล้เดี๋ยววะ มันใกล้ไปบ่ครับ เอานะ ตอนนี้ดึงตึงๆ ไว้นะครับผม อ้าว ยัง เฮ้ย โอ้ย ไป ไป พอ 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 อันนั้นจะติดนะฮะท่านผู้ชม กดโซ่นะครับท่านผู้ชม ติด เวลาจะติดก็ติดง่าย อันนี้น่าจมแล้วนะฮะ ไป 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 โอ้โห พอ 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 เวียนตะไลเลยครับ อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งติดนะฮะ ช่วยกันครับ เมื่อกี้คันนี้เป็นพระเอกนะครับ อันนี้ยิ่งจมเข้าไปทางล้อด้านนู้นก็จมนะ เดี๋ยวกำลังใจช่วยกันครับ
รถเกี่ยวจากนครสวรรค์ครับ
ทีมงานนครสวรรค์ว่าไงครับ รอตึงโซ่แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาเฝ้า สูบยาเสือไหม เออ ไปไป ไป โอ้ พอ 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 พอก่อน พอก่อน โอ้โห ถ้าคันนั้นจมอีกบรรลัยเลยนะครับท่านผู้ชม ดีนะที่มันไม่จมนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เป็นอะไรครับ โซ่คลัตช์กับอันนี้หรือเปล่า เดินไม่ได้นะฮะ ฝั่งด้านขวาเดินไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรอีกนะครับผม เดี๋ยวให้พี่เขียวออกไปก่อนนะ พี่เขียวออกไปก่อน เดี๋ยวเรามารอดูคันนี้นะครับผม ใจสู้มากเลยครับ บิดตัวเมื่อกี้นะครับ มันบิดมาจากข้างหน้านะครับ บิดมาข้างหน้า บิดมาเรื่อยๆนะครับ แท็กหลุดออกจากล้อนำหรือเปล่าครับ ไม่หลุดครับ ไม่หลุด
ถอดโซ่ ถอดโซ่เข้า ถอดโซ่ นี่เข้า ตัวนี้
เอาหมามีนะ เนี่ยเขา
ไอ้ หมามีนะ ไอ้
เอาละครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขึ้นแล้วนะครับผม ก็จะปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับผม เอาละครับ วันนี้เกิดปัญหานะครับผม
ไม่งั้นก็อยู่ในรังอะ
แท็กฝั่งด้านขวานะครับ เดินหน้าไม่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องเฮียต้อมแมคโครซิ่งนะครับผม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ